คำว่าอภิธรรมเนี่ย บอกให้เป็นความรู้อีกอย่างว่าอภิธรรมเนี่ย ไอ้อภิธรรมสิบสองเล่มที่อยู่ในพระไตรปิฎกเนี่ยมันแต่งใหม่ทั้งหมดนะ อ่า อภิธรรมจริงๆของผู้เจ้าคือ โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ด นะ คือหมวดธรรมสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปด พระสูตรเกี่ยวกับอภิธรรมมีประมาณสิบกว่าพระสูตรเท่านั้นเองพระเจ้าจะพูดอภิธรรมอภินัยคู่กันตลอดเลย จะมีอันหนึ่งที่พระเจ้าพูดอภิธรรมอันเดียวแล้วพูดหมวดธรรมขึ้นมาเจ็ดหมวดอันนี้ ก็คือตัวอภิธรรม และจะมีอีกพระสูตรหนึ่งที่พระเจ้าบอกหมวดธรรมเจ็ดหมวดเนี่ยเรียกว่าโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ด เนี่ยถ้าไม่ใช้คำพระเจ้าเนี่ยไม่มีทางรู้เรื่องเหล่านี้และครูอาจารย์ก็ไม่มีทางตอบได้ไม่มีใครตอบได้หรอกนอกจากเราจะไป สืบค้นในคำพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา และถ้าเราปฏิเสธไม่อ่านพุทธวจนะจบเลยไม่มีทางรู้เลยว่าอภิธรรมคืออะไร นะแล้วก็ฟังกันไปคนโน้นพูดทีคนนี้พูดทีแล้วก็ไปนั่งหลงเรียนสิบสองเล่มอภิธรรมไปนั่งเรียนคำแต่งใหม่เจตสิกกี่ดวงแปดสิบดวงร้อยดวง ไปนั่งเรียนคำแต่งใหม่กันทั้งนั้นเลยนี่คือปัญหานะอ่านี่แหละ เพราะนั้นคำพุทธเจ้าเนี่ยต้องเลยนะพุทธเจ้าถึงบอกต้องฟังคำตถาคต นะ ในศีลข้อหนึ่งพุทธเจ้าเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ ไปจนถึงให้มีหิริโอตตัปปะความละอายกรุณา เอ็นดูแก่สัตว์ทั้งหลายถ้าเราจะไม่กินเนื้อสัตว์เพื่อช่วยเหลือสัตว์ จะเป็นประโยชน์กับสัตว์ก็อย่าง อย่างน้อยก็จากเราคนหนึ่งจะเป็นบุญเมตตานิสงส์ไหม สอดคล้องกับพุทธวจนะไหม ถ้าเราจะช่วย เขามวลสรรพสัตว์ ผู้เจ้าอ่ะให้เรารักษาศีลห้าไม่ฆ่าสัตว์ไม่ใช่ไม่กินเนื้อสัตว์เอามากกว่านั้นอีกนะ ไอ้พวกไม่กินเนื้อสัตว์ถามว่าฆ่าสัตว์ไหมฆ่ามดปวกแมลงแล้วฟาดแหลกเลยแต่เวลาถามผมไม่กินเนื้อสัตว์ผมนะช่วยสัตว์อ่ะช่วยสัตว์ก็ต้องไม่ฆ่าสัตว์สินะอะไรคือช่วยสัตว์ ปาณาติปาตาเวรมณี เว้นจากการฆ่าสัตว์เจตนาในการฆ่าเนี่ยเข้าใจไหม มันละเอียดกว่า โยม รักษาอย่างเดียวคือไม่กินเนื้อสัตว์แต่ฆ่าสัตว์ไม่ละ นะยังฆ่าอยู่นี่ใช้ไม่ได้นะ ต้องรักษาไม่ฆ่าสัตว์เข้าใจไหม อ่า ส่วนใครจะกินแล้วมันถูกกับธาตุขันธ์เนี่ยพุทธเจ้าก็ไม่ได้ห้ามนะใครอยากกินก็กินนะใครไม่กินก็ไม่กินไม่เป็นไร แต่ถ้าจะให้พุทธเจ้าบัญญัติว่าห้ามกินเนื้อสัตว์พุทธเจ้าไม่บัญญัติบัญญัติไม่ได้ นะอ่า หลักมันแค่นี้เองใช่ไหม แล้วทีนี้โยมเนี่ยมุ่งในเรื่องการกินอย่างเดียว นะกระเป๋ารองเท้าสบู่นะ เบาะรถยนต์นะจิปาถะเลยอุป อุปกรณ์จากสัตว์เนี่ยใช่ไหม อ่าที่มันทำอ่ะ เอาด้วยไหมล่ะใช่ไหมอืมนี้ไม่ต้องฟอกสบู่กันมั้งเนี่ยนะอืมเอาอย่างอื่นนะซันไลต์มาล้างแทน <laughs> ไขมันจากสัตว์เนี่ยนะ อุปกรณ์ที่ ใช้วัสดุจากสัตว์เนี่ยมันเยอะแยะไปหมดเลยโยมปวดหัวตายเนี่ยต้องไปรณรงค์ห้ามใช้กระเป๋าห้ามใช้รองเท้า ห้ามฟอกสบู่นะก็ตายกันพอดีนะ อย่าไปสนใจนะ เหมือนกับคนจะตัดต้นไม้มันทั้งป่าเลยนะอืมต้องรู้มันทุกเรื่องก่อนไม่ใช่ขนาดนั้นไม่ยากขนาดนั้นนะปฏิบัติธรรม ต้องเป็นผู้ที่เลี้ยงง่ายด้วยอืม ถ้าเรามีความอยากเราจะสนองความอยากหรือจะหยุดจึงจะถูกพุทธวจนะ ต้อง ต้องละไง นะ ถ้าเรามีความอยากอยากเกินประมาณไหมล่ะ โยมมีความอยากก็มีได้ นะ โยมอยากกินนะทำไมจะกินไม่ได้นะ อยากกินกินได้แต่ถ้าอยากเกินประมาณกินเกินประมาณ ก็ผิดนะ กินพอดีทำยังไงพุทธเจ้าบอกเป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อย นะ ดังนั้นเวลาอยากก็อยากพอดีไงโยมอยากได้อยากรวย ฆ่าเขาทิ้งไหม ฆ่า เอากระเป๋ามานะเอาสร้อยเอาแหวนเพชรมาตายซะนะไปอย่างเงี้ยอันนี้อยากเกินประมาณนะผิดศีลห้าพุทธเจ้าจึงบอกกำหนด ประมาณในความอยากไว้ไง ไม่ขโมยไม่ไปขโมยเขาอยากรวยไม่ใช่ไปขโมยเขามาไปปล้นแบงก์มาอย่างนี้ไม่ใช่ นะ ดังนั้นจะบอกว่าความอยากมัน ผิดบทมันก็ ไม่ใช่ทั้งหมดไง ความอยากหรือความพอใจในเรื่องอะไรที่ต้องมีก่อน ธรรมาราโม นะมีธรรมเป็นที่มายินดีต้องอยากต้องยินดีในตรงนี้ก่อนปหานาราโมต้องอยากประหารกิเลส พอใจในการประหารกิเลสก่อน อัพยาปชาราโม มีการไม่พยาบาทเป็นที่มายินดี นะ อ่า ภาวนาราโมมีการภาวนาเป็นที่มายินดี นะปวิเวการาโมมีความวิเวกเป็นที่มายินดีและนิปปปัญจาราโมมีการไม่เนิ่นช้าเป็นที่มายินดี นี่คือความยินดีที่ต้องมีก่อน นะ มันต้องแยกไว้แยกกลุ่มไว้ เพราะนั้นคำพูดของพวกเรามันจะหลวมไง มันจะหลวมมันผู้เจ้าจะไม่พูดหลวมขนาดนั้นนะอ่า มันจะมีรายละเอียดอีกเยอะ ในกรณีที่จะที่เข้าใจคำสอนไม่เท่ากันหรือไม่เหมือนกัน พุทธวจนะให้ปฏิบัติอย่างไรต่อกันอย่างไรเพราะในสมัยพุทธกาลยังถึงขั้นทะเลาะกันต่อหน้าผู้เจ้าเลย นะ หลักมหาประเทศสี่ผู้เจ้าวางไว้แล้ว ฟังคำใครมาเนี่ยอย่ารับรองอย่าคัดค้านจำให้ดีนะเขาพูดอะไร นะ ฟังคำคนนี้มาไปคุยธรรมะกับคนนี้เขาพูดเออเธอเข้าคณิกะสมาธิสิอ่ะก็จำมาเขาพูดคณิกะสมาธิ แล้วผู้เจ้าก็บอกเอามาตรวจดูในธรรมในวินัยที่พระตถาคตบัญญัติไว้ ถ้าเข้ากันได้ลงกันได้ก็โอเค เข้ากันไม่ได้ลงกันไม่ได้แสดงว่าภิกษุรูปนั้นจำมาผิด พอมาตรวจดูอ้าวคณิกะผู้เจ้าไม่เคยพูดอุปจาระก็ไม่เคยพูดอัปปนาก็ไม่เคยพูดนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปหาสามคำนี้ในคำผู้เจ้าว่ามันหมายถึงอะไรก็จะไม่เจอ พระสิบรูปพูดอุปจาระก็เลยอธิบายไม่เท่ากันไม่เหมือนกันเพราะผู้เจ้าไม่เคยบัญญัติใช่ไหม อ่า